ครับ สวัสดีครับผมเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขครับผม ตอนนี้ก็มีผลงานละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพครับในตอนคุณชายพุทธิพัฒน์คุณชายหมอครับ ก็ก็ยังงงๆตัวเองว่าจริงๆแล้วแบบว่าเป็นเป็นซูเปอร์สตาร์จริงๆหรือเปล่าหรือว่าอะไรจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าเพราะว่าเราทำงานมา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 เยอะเหมือนกันเพราะว่าในในช่วงระยะสั้นๆนะครับก็มีเวลาการทำงานก็ค่อนข้างที่จะมากครับแล้วก็ มีโอกาสได้ได้ได้ถ่ายละครได้ได้ทำงานแล้วก็ได้รู้สึกว่าเป็นนักเป็นนักแสดงแบบเป็นเป็นแค่นักเป็นแค่นักแสดงครับ เพราะผมว่าก็ยังเหมือนเดิมครับเราก็ยังเป็นคนเหมือนเดิมแล้วก็เป็นคนแบบปกติเหมือนเดิมแต่ว่าแค่แค่เราก็เริ่มมีงานมีงานมีมีผลงานออกมาแล้วก็มีคนชื่นชมผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่มันเหมือนกับว่าพอเราทำงานการแสดงออกมาแล้วก็มีคนชื่นชอบหรือว่ามีคนชมในบทละครที่ผมเล่นอันนี้ก็เหมือนกับกำลังใจที่จะทำให้ผมมีทำแบบมีแรงทำงานเรื่องต่อไปอีกครับ <laughs> ผมว่าก็มันก็ไม่ไม่ยากครับก็เหมือนกับคนปกติทั่วไปนี่แหละครับ ก็ก็ก็ไม่ถึงกับเตรียมตัวมากครับก็ยังไปไหนมาไหนได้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 แบบปกติอยู่ครับ ก็มีมีบ้างที่อาจจะยังจำไม่ได้เพราะว่าบางทีผมก็อยู่อยู่ในคุณชายก็เป็นสายแว่นเนาะก็บางทีก็ยังคนยังจับติดติดอยู่ตรงกับเอ่อกับกับคุณชายที่ใส่แว่นอยู่ครับ ก็ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของความรับผิดชอบมากกว่าครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ตัวตัวผมเองก็ก็ไม่ใช่ดาราแต่ว่าเป็นนักแสดงที่ที่มาทำการที่มาทำงานแสดงเหมือนกับมาเล่นละครเหมือนกับพี่ๆดาเหมือนกับพี่ๆนักแสดงแบบรุ่นใหญ่ๆอย่างอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบแม่แม่ตุ๊กแม่แมวอะไรเงี้ยครับที่ที่เล่นกับผมอะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่า ก็เป็นนักแสดงแล้วก็แล้วก็ทำทำงานแสดงให้ดีที่สุดนะครับ